เอาดิ
มาแม่ เขาส่งมา หรือว่าเป็น
ที่ว่าบ่ได้
ญาติพี่น้องคนมาร่วมพิธีกรรมก็บอกเพิ่นไปตัว อยากได้หยังเพิ่นสิได้หาให้เนาะ บ่บอกว่าของสิบ่ฮู้จักแล้วว่าผู้ใดเนาะ
มาใส่กรรมใส่เวรเขาอยู่นี่
มาเฮ็ดให้เขาป่วยอยู่นี่ มันบ่แม่นแนวเด้ คันแม่นญาติพี่น้องก็เลย
ตัว ถ้าเป็นผีพ่อผีแม่บ่ง่ายแฮงเด้เนาะ
โอ้ย เว้าง่ายแล้ว นอกจากมันสิมาแลกหน้ากินนั่นแล้วน่ะ
เออ อยากได้หยังบอกมา
อยากได้หยังบอกมาบัดนี้ มาจากไส
มาจากไส
เว้ามา อยากได้หยังสิจัดให้
อยากได้หยัง
บ่บอกบ่ที่นี่
บ่บอกบ่ได้เด้
นะโมเปิดปาก ธัมโมเปิดปาก สังฆังเปิดปาก เอาว่ามา เอาส่งมาดิ หมอปุ๋ยไปมาบอกมา ฮะ
บอก บอกสิรู้เรื่อง
อิหยังเกาะ อิหยังเกาะ กูอยากหยัง
อยากได้หยัง
อยากได้หยัง อยากกินหยัง บ่ได้กินข้าวกินน้ำบ่ เขาส่งมาจนบ่ได้กินข้าวกินน้ำเต้
มาจากทางไหน
มีชื่อบ่
มีชื่อบ่อีหล่ะ
บอกชื่อจังสิส่งบุญไปให้ได้เด้คัน บอกชื่อบอกเสียงมาตัว
เกิด
สิปลดปล่อยไปให้เกิด ชื่อว่าหยัง ฮะ
มาเด้อ อยากได้
นะโมเปิดปาก นะโมเปิดปาก ข้างเปิดปาก ขอให้ปูหลังเขียว เปิดปากผีตัวนี้ออกมาเด้อ ปูเอ้ย ปูเทพ ปูทัพ ปูขอมข้าพเจ้า
ชื่อว่าหยัง แม่ญิงผู้ชายก็บอก นางหยังนายหยัง สิได้เฮ็ดบุญไปถืก บ่มีชื่อเรียงนามไปบ่ฮอดแล้วเนาะ
เขาบ่ให้เว้าติ เงือกหัวก็ได้ เขาบ่ให้ปอกติ
บ่ให้บอกบ่ที่นี่ ไล่คาถาต่ำเด้บ่ที่นี่ ไปดีๆ คือบ่ไปดีๆ ฮะ
กุสลมังตังเกกัง ภะคะวันตัง วิวานามาปะทะ
ไล่คาถาต่ำเลยบัดที่นี่
อังเออัง
บ่บอกบ่เว้า
จิตสังกตากายาคาเตเตเสกายามังกุ อุปุยุคุ อุปุยุคุ อุคายาคา ไปอยู่ทางหลังหมู่คุณเจ้า พูด
แม่น เพิ่นว่าเพิ่นเป็นน้องอ้ายกัน
เป็นน้องอ้ายกัน
ไปโลด
คือเอาไม้บ่แม่นดอก
อ่ะ บอกมา บอกมา
บอกมา บอกมา
เป็นไผมาจากไส
บ่ปล่อยไปไสเด้ดิ
อยากได้หยัง ต้องการหยังมานี่ บอกมาเดี๋ยวนี้ อย่ามาให้อยู่นี่ บ่รู้เรื่อง
บอกเขาบ่ปล่อยได้ เพิ่นสิขังไว้นี่เด้
คาถาต่ำบ่จักบาทซะนะ มันคือเว้ายากแท้เฮ้อ
เออ
ว้าย เพิ่นสิให้บุญดีๆ บ่อยากเอานี่แหม
ฮะ มาส่งมาทางไหน บอกมาตัว อีหล่าเอ้ย นะสรากาเกเกโสโกยังตังกูพังเกกะกายพาทันตา พุทธอน พุทธอน พุทธเปิด โมเปิด โทเปิด ยะเปิด ตะบะคาถา เปิดพิธีกรรมในการมนต์คุณไสย เปิดพิธีกรรมในเขาส่งผีมาขอบกาเจ้าธรรมเจ้าธรรมเจ้า อีโกโยโกข้ามาจากงานศพ คาถาพุทธเจ้าธรรมเจ้า เปิดด้วยพุทโธ เปิดด้วยธัมโม เปิดด้วยสังโฆ บอกมาเร็ว บอกมา บอกมา เดี๋ยวเบิ่งหน้า
เป็นอีปู่อีย่าก็ได้ หรือเป็นผู้ใดก็ได้ บอกมาสิได้แต่งนำทำตามให้ได้
มีแต่ให้
ให้ส่วงให้เซาในแม่ ให้เพิ่นได้อยู่นำลูกนำเต้าไปโดนๆ ตัว